สรุปรวมล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ก็ยังคงมีความต่อเนื่องกันอยู่นะครับเริ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ก่อนนะครับก็เริ่มใช้แล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมาสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนเรียบร้อยภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ส่วนผู้ที่ผ่านเกณฑ์และไปยืนยันตัวตนเรียบร้อย หลังจากวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายนนี้ ท่านจะได้เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ซึ่งก็จะได้สิทธิ์ย้อนหลังในส่วนของวงเงินซื้อสินค้านะครับซึ่งในเดือนเมษายนได้วงเงินคนละสามร้อยบาทบวกกับเดือนพฤษภาคมได้วงเงินสามร้อยบาทรวมเป็นได้วงเงินซื้อสินค้าในเดือนพฤษภาคมก็คือหกร้อยบาทสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายนนะครับส่วนผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จไปแล้วก่อนหน้านี้เดือนพฤษภาคมก็ใช้สิทธิ์ได้ตามวงรอบเหมือนเดิมนะครับก็เป็นวงเงินซื้อสินค้าส่วนลดค่าซื้อก๊าซวงเงินค่าเดินทางนะครับวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะครับซึ่งในส่วนของค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาย้ำนะครับว่า ท่านที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วท่านต้องไปลงทะเบียนเพิ่มเติมในส่วนของค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะครับทั้งผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟฟรีในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม ต้องลงทะเบียนใหม่รวมถึงผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ก็ต้องลงทะเบียนใหม่เพิ่มเติมในส่วนของค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะครับซึ่งค่าไฟก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่บ้านของท่านหรือว่าทางเว็บไซต์ของการไฟฟ้าที่อยู่ในพื้นที่บ้านของท่านนะครับก็ อยู่กรุงเทพก็เว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวงอยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่าอยู่ในพื้นที่กิจการไฟฟ้ากองทัพเรือก็ไปลงทะเบียนในส่วนของกิจการไฟฟ้ากองทัพเรือนะครับต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมหนึ่งครัวเรือนใช้ได้หนึ่งสิทธิ์ นะครับ รวมถึงค่าน้ำประปาก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องไปลงทะเบียนที่สำนักงานประปาในพื้นที่บ้านของท่านหรือว่าจะลงทะเบียนทางเว็บไซต์ก็ถ้าอยู่กรุงเทพก็เว็บไซต์การประปานครหลวงถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาคนะครับไปลงทะเบียนแล้วก็ต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์เดือนละสามร้อยสิบห้าบาทท่านก็ใช้ไฟฟรีเลยไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลยเดี๋ยวระบบเขาจะตัดเงินตามสิทธิ์ของท่านไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเดือนไหนใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทท่านต้องจ่ายค่าไฟเองทั้งหมดตามบิลค่าไฟฟ้า ส่วนค่าน้ำประปาก็ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่งท่านก็ต้องใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับอย่างถ้าสมมติใช้น้ำไปสามร้อยบาทก็ได้ลดหนึ่งร้อยบาทท่านจ่ายเพียงสองร้อยบาทแต่ถ้าเกิดเดือนไหนใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบาทเดือนนั้นท่านก็จ่ายค่าน้ำเองทั้งหมดตามบิลค่าน้ำนะครับอันนี้ก็แจ้งกันไว้สำหรับผู้ที่สอบถามมาในส่วนของค่าไฟและค่าน้ำนะครับและในกลุ่มของผู้พิการที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับท่านก็จะได้รับเงินพิเศษอีกคนละสองร้อยบาท ซึ่งเงินพิเศษนี้จะโอนเข้าบัญชีธนาคารของท่านบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ที่ท่านผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเอาไว้นะครับถ้าท่านผูกไว้แล้วก็เดี๋ยวรอเงินโอนเข้าบัญชีในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้และก็จะโอนเข้าทุกวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือนละสองร้อยบาทท่านก็ไปกดเงินสดจากบัญชีธนาคารของท่านได้ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะครับธนาคารอะไรก็ได้ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับสำหรับผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการและได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่จะได้รับพิเศษอีกคนละสองร้อยบาทนะครับโอนเข้าบัญชีทุกวันที่ยี่สิบนะครับเริ่มยี่สิบเมษายนนี้เป็นต้นไป นะครับและในส่วนของผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับท่านยังจะมีวงเงินช่วยเหลือที่ตกค้างมาจากในรอบเดือนมีนาคมนะครับก็คือเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์และใช้ไฟใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับคือต้องครบรอบบิลมีนาคมแล้วถ้าท่านใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะฮะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเดิมของท่านในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับทั้งค่าไฟและค่าน้ำนะครับพอเงินเข้าแล้วท่านก็เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมของท่านไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับกดเงินสดออกมาใช้ได้เลย รวมถึงเงินสดต่างๆที่สะสมอยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมของท่านที่ท่านเคยได้รับและยังไม่ได้ไปกดเงินก็สามารถไปกดเงินมาได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับก็ยังสามารถกดเงินได้จนถึงเดือนกันยายนนี้นะครับจากนั้นก็จะกดไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไงไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของกรุงไทยหรือว่าถ้ากดเองอาจจะไม่สะดวกก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยและยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบแล้วก็ทำการถอนเงินมาให้ท่านก็ได้นะครับยังไงคิดอะไรไม่ออกไปกรุงไทยไว้ก่อนอันนั้นช่วยท่านได้แน่นอนสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมรวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับส่วนกลุ่มของคนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่และไม่ผ่านเกณฑ์นะครับท่านยังสามารถยื่นอุทธรณ์และแก้ไขข้อมูลให้ครบถ้วนเรียบร้อยได้ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับก็ยื่นอุทธรณ์ได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทางเว็บไซต์ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะไปยื่นอุทธรณ์ที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับกรุงไทยธกสออมสินที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในกรุงเทพสำนักงานคลังจังหวัดหรือว่าที่ศาลาว่าการเมืองพัทยาสะดวกที่ไหนไปยื่นอุทธรณ์ที่นั่นและเขาก็จะบอกว่าข้อมูลของท่านตรงไหนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ขอให้ท่านไปติดต่อหน่วยงานที่ตรวจสอบในเรื่องนั้นๆและดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องเรียบร้อยตามความเป็นจริงนะครับก็ขอให้ดำเนินการให้เรียบร้อยภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้จากนั้นทางกระทรวงการคลังก็จะรับเรื่องการอุทธรณ์ของท่านและไปตรวจสอบใหม่และจะประกาศผลการอุทธรณ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับและท่านก็ทำตามขั้นตอนต่อไปนี่คือสรุปรวมล่าสุดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับย้ำนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่คนที่ผ่านเกณฑ์แล้วยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนก็ยังสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่กรุงไทยออมสินหรือธกสรวมถึงท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์และจะยื่นอุทธรณ์ก็ยื่นอุทธรณ์ได้ทางเว็บไซต์ที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าหน่วยรับลงทะเบียนก็ยื่นอุทธรณ์ได้ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับก็ฝากแจ้งข่าวกันไว้ล่าสุดนะครับข้อมูลณวันที่ สิบสาม เมษายนวันสงกรานต์ สองห้าหกหก ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีปีใหม่ไทยครับ